ไม่แน่ใจฮะ เฮ้ยเราตื่นมาในที่อะไรก็ไม่รู้โอ้ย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 ปวดเคล็ดขัดยอก
สรุปอีกคลิปได้ลงฮาโลวีนปีหน้า
<laughs> อีกคลิปได้ลงฮาโลวีนปีหน้าเลยอุ้ยบ้าบอ จริงๆผมเป็นคนไม่ชอบน้ำแบบมืดๆอ่ะ จริงๆไม่ชอบ จ๊ะเอ๋
ใจเอ๋
ลองลงน้ำได้ไหมน่ากลัวน้ำอันเนี้ย
เกมไรครับ พัวหรือภู
ไม่แน่ใจอ่ะพี่เอ้ยอะไรอ่ะ อ๋อเสียงว่ายน้ำ เสียงว่ายน้ำ หมาเล่นน้ำเหรอ
หมาเล่นน้ำ
ปอมแปมปอมแปม น้ำน่ากลัวจัดเลยอะแบบเนี้ย น่ากลัวจริง
น่ากลัวจริง
ไม่ชอบน้ำมืดๆ ผมไม่ชอบน้ำมืดๆ
ยิ่งทะเลลึกยิ่งน่ากลัวอะ
เราอยู่ตรงไหนนะก่อนหน้านี้ คิดว่าเหรอ เฮ้ย อะไรอะอย่าดีขอแป๊บเดียวขอเวลานอก อันนี้คือแผนที่ไหมอะหรือมันเป็นแค่ลายลักษณ์อักษรเฉยๆนั่นสินะ
วังเวงมากละแบบตัวละครอยู่คนเดียวด้วย
หูมืดตึ๊บอุ้ย
แผนที่ทำให้งองูงองู 5 5 5 5
เอาล่ะ ซ้ายหรือขวา สว่างหรือมืด ให้ดูเลือก <laughs> ไปเองก็ได้ เนาะ
ซ้ายดี
เอาเรา อะไรวะน่ะ
สว่างปลอดภัยเสมอ 555
อะไรอะ ตกใจอะไรวะ เก้าอี้ โอ้โหตกใจสไลเดอร์ ต้องหาเก้าอี้เหรอ อย่านะ ฉันขอนั่งเก้าอี้นะ <laughs> อย่าโผล่มานะ
สไลเดอร์ นึกว่าผีครับ ตกใจ 52,552
อย่านะเฮ้ย มันเงียบอ่ะผมไม่ชอบความเงียบอ่ะ
แอดดาชานที่อยากเป็นผู้หญิงทำลูกกำแพง ใครถ่ายแล้วมาป้ายกำแพง
ไม่ชอบความเงียบอ่ะ ใจมันเต้นเกิน โผล่มาสิโผล่มา
วังเวงกลัวการอยู่คนเดียว 5,555
เออวังเวงอ่ะ เห็นหมากิน <laughs> ไม่รู้ ต้องแง้มดูอ่ะกลัวแบบมันจะเอ๋อ่ะ เฮ้ยหน้าต่างออกเลย
ตัวระแยะ
ตัวอะไรแย่เฮ้ย มืดจังเลยอ่ะเฮ้ยน่ากลัวเป็นบ้าเลยอ่ะ
คือแบบระวังหลังอยู่ตลอดเวลา
โอ้โหน้ำลึกมากน่ากลัว
วันนี้เจอหมาแดงดิสนีย์ครับ
ตายแล้วคุณเอ้ยผมเกลียดน้ำแบบนี้อ่ะเนี่ย
5,555 ขำ
โคตรเกลียดเลยอ่ะน้ำแบบนี้อ่ะจริงๆโคตรเกลียดเลยอ่ะไม่ชอบอ่ะดูดิ เอาเดี๋ยวเอ้ยอะไรวะเอาไม่ใช่ โหต้องว่ายน้ำไปเหรอ
อาจจะเจอเจ้าแม่นาคี
คุณไม่ไหวว่ะใจเต้นตุบๆตับเลยอ่ะต้องว่ายน้ำไปจริงเหรอ บ้าน่ะ
เลย
ไม่โดดได้ไหมน่ากลัวว่ะ ต้องโดดจริงเหรอ
เป็นเราก็ไม่โดดครับ
อ้ายกลัวจังเลยอ่ะ
หมาว่ายน้ำป๋อมป๋อมแปมแปม
ไม่กล้าไปทางมืดโว้ยไม่กล้าไปทางมืด <laughs> ไม่กล้าไป
ขนลุก 555
<laughs> ไม่กล้าไปทางนั้นอ่ะมันไปได้เปล่าก็ไม่รู้แต่ผมไม่กล้าเข้าไปลึกเลยอ่ะ
กลัวอะไรแบบนี้อ่ะ
จริงจริงจริง โอ้โห อุ้ยว่ายเร็วได้ รีบเลย
ลืมกันแล้ว
รีบเลยรีบเลยรีบว่ายเลยรีบว่ายเร็วได้ รีบเลยรีบเลย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
กลับมาแล้วครับ
โอ้โหอีกละ มืดตึ๊บ ภาษานิวเบียด
ภาษานิ้วเบียด
เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้โหมืดตึ๊บเลย
เด็กน่ากลัวมากครับ กาบกาบ
กับ ไม่เคยโอ้โหมืดตึ๊บเลย เฮ้ยเฮ้ย
เปิดเพลงแดนเลยครับ
เฮ้ยเราไม่กล้าเดินต่อว่ะอะไรอะ เสียง
แอดยาชิโร่ลัมซิ่ง55มันก็แค่เสียงหน่าคุณ Home เครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอน เดินเข้าไปเลยอย่าไปหยอง
น่ากลัว โอ้โห
หลุดเลย ความหูดุกดิกนี่มันอะไรกัน คิดไปเองไม่มีไรหรอกกบ
มืดเกิน
เราจะตกใจไปด้วยการนน เสียงดูโหยหวนสา
มืดเกินไป มืดเกินไปไม่กล้าเดิน
อุ้ย
มืดเกิน เหี้ยว่ะ
มาแล้วอาโกยอก จะมีอะไรวิ่งตามหลังไหมนา
อุ้ยเกมนี้
อุ้ยเกมนี้
ลงได้ไหม
ลงไปก็เปียกครับ
มันคือน้ำเหรอ
แหละ โดนดึงขา
หรือมันคืออะไรอ่ะ มันคือน้ำเหรอ
อย่าไปแกล้งแก
น้ำเหรอ
น้ำน้ำ
ลงเลยจ้ะอย่าจุ
อย่าลง ลงเลยอย่าจัว
อันนี้คือคำใบ้เปล่าเนี่ย
ใครอยู่ข้างหลังคะ 555 ได้ยินเสียงเท้าตามหลัง
มั่วไอ้พวกนี้ก็มั่ว เสียงผมเองไอ้พวกนี้ก็มั่วไม่หยุดเลย <laughs> แย่ว่ะคุณดูอ่ะ <laughs> แย่ว่ะ อย่าดิ
แต่ออกไปไหนไม่ได้
ออกไปไหนไม่ได้เหรอเอาเฮ้ย
มีเสียงหายใจใกล้ๆดัว ลงไปเลยครับ ไซเรนรออยู่ครับ นั่นไงมาระ เอ
โอ้ my god คืออะไรตันเหรอ
แบร
แบร่
ใครวิ่งผ่านอะครับ
ไม่มี
ฝึก
<laughs> เผื่อ สักช่องเหรอ เสียงทับผมเอง
ได้ยินเสียงเท้าว่ะ
อย่าดิ มาแล้วอะไรมา
มาแวว
อะไรมา
น้ำเผมาก 525 น้ำเน่าปะ
อย่า อะไรมาเฮ้ย คุณน่ะทำร้อน
เฮ้ย อนงยังหลอกมาไม่เก่งเลยจ้ะ
<laughs> อะไรมา
ใครเดินตามมาครับ
ไม่มี
น้ำเย็นเจี๊ยบ
เฮ้ย
ไม่เสียงตามหลัง
จริงเหรอ
นาคี
บ้า <laughs> ไหนวะไม่มี
มันมาแวว
นี่กลับมาที่เดิมโอเค
ผีท่อ
ผีท่อ ไม่ แย่อย่าแกล้งดิ <laughs> อย่าแกล้งดิ กลับมาที่เดิมโอเค
มีคุณ Home อย่าหลอกตัวเอง
อย่าตัวเอง
ผีท้อแล้วครับ ไม่มาเจอสักที
ไม่มาเจอที่ในน้ำไม่มีมีแต่ปลาเขาวงกตใช่
เหมือนเขาวงกต ในน้ำไม่ได้มีแต่ปลา มาแวว
โอ้ มาแล้ว
อย่าแกล้งคุณ Home เลย แกกลัว 5,555 เอ็นดู
เจอกู มันลงได้ไปได้ไหมอ่ะไม่ได้เหรอ ไม่ได้เนาะ
ปลาผีอะเปล่า ในน้ำมีงูบนบกมีอะไร
บนบกมีหมาน้ำโอ้โหทางน่ากลัวมากเลยอะนั่นโผล่
เห็นพี่รีโพสต์ ใต้น้ำ
อย่าดิคุณแบงค์ โอ้โหมันโผล่มานี่แบบ
มันมาแวว
หัวใจวายแน่เลยอ่ะ
บายบาย
บาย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 นะ
แคปเป็ดไม่ทัน
เป็นไม่ทันเหรอ
เดินไปเลยครับ ครับครับ เราจะช็อปไปพร้อมๆกัน 555 คือ
น่ากลัวเสียงนั้น
โดนแน่ๆ
น่ากลัวมากอ่ะขออนุญาตไหว้ต่อไม่หันกลับไป
คิดในแง่ดีครับนาทีนาที
มืดจัด
หลัง
ขออนุญาตไหว้ต่อ
คุณโฮมกันไปก่อนนะครับ
เฮ้ย
ฝันดีนะกัน
บายบายค่ะบายบายนะคะ
บายบายครับ
เล่นจบเปล่าก็ไม่รู้นะโอ้ตก ฮะ อ๋อไม่ใช่ นึกว่าน้ำสีแดงไม่ใช่สไลเดอร์ คุณชูก้าเครื่องรางของมันนะครับของมันนะ เราต้องหาอะไรวะ หรือว่ามันเดินเสบรรยากาศ เฮ้ยเฮ้ยมุมกล้องมุมกล้องเฮ้ย เฮ้ย
ก็เหมือนน้ำแดงอยู่นะพี่
เฮ้ย เข้าโค้งดิฟ
ลงสไลด์เดอเลยครับ
จ้วมก็ไงเรียบร้อย
เกือบทักว่าน้ำปจดละ
เฮ้ย อ๋อน้ำตกใจน้ำแย่ว่ะ
นา
ระวัง
แอเร
พวกเธอปั่นกันนะ
ระวัง
เอาค่าทำขวัญมาเลยนะพวกคุณอะแย่ว่ะ
ตัวไรวิ่งตัดหน้าไป
ตัวอะไรวิ่งตัดหน้าไปอะไม่มีมี game pass ทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นไหม <laughs> ไม่มีพี่ลองเรียกพญานาคฟางมาหน่อยเฮีย
จิตปรุงแต่งเวอร์
จิตปรุงแต่งเวอร์ มันยิ่งหลอนอ่ะดิหลังอีกแล้ว
หลังหลังหลัง
มันกลัวดิ
อุปทานหมู่มาก
อุทานหมู่
กันนาที 555 ข้างหลังหลัง ตัวไรว่ายน้ำอะ
โอ้
เรียบร้อย
อะไรอะ
มันจะมาแล้ว
อะไรอะเดี๋ยวนะ
ระวังด้านหลังนะครับ
เสียงน้ำกระทบหรือเสียงผมเองวะ
โดนไล่แน่มีแต่น้ำแบบนี้ นาคงนาคีไรหมาแน่นอน
คือผมร้อนเสียงหรืออะไรเนี่ย
สู้ๆนะ
อะไรอะเดี๋ยวนะผมร้อนเสียงเหรอ
ได้ยินมะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
หนาวไหมครับว่ายน้ำมาแวว
ผมร้อนเสียงเหรอ ของจริงของปลอม
มันมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วแล้ว ดีงาบบ
ดีครับดีครับคุณ มี
คุณ Home โดนเข้าหลัง
มีมี มีแป้ง
ของจริง
ไม่ร้อนเสียง
แค่เด
น้ำกระทบ
ตัวไรว่ายน้ำอันน่ากลัว
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
<laughs> ระวังนะ
ระวังนะ
โปรดตามของมานะข้าของมานะหลอนเสียงอ่ะ
ของจริง ลองฟังเสียงก่อน เสียงเหมือนตัวอะไรว่ายน้ำรัวรัว
ไม่หลอนของแท้แน่นอน
ไม่หลอนของเทรแน่นอน
คุณพาหลอนมากเลยเย้ระวังด้วย
มาแล้ว ระวังด้วย ระวังงูติดหน้านะครับ
จะเดินยังไงไม่ให้ไม่ยินเสียงน้ำวะ
ขวัญหายแทน 6,455
เม้นไหนอ่ะ ยังคือสติ
ใจเย็นคุณ Home ตั้งสติ
<laughs> คุณนั่นแหละทำ
เฮ้ยอะไรอะ
สติแตก
มันพุ่งมาแน่ครับ เสียงน้ำสะท้อนครับ
น้ำสะท้อนใช่ไหม
ทำให้เราไล่ ไม่มีใครหลอน 55 เอวารินไหมครับ
ทำสติแตกคุณอ่ะ
วิ่ง ใครอยู่หลัวเสาครับเมื่อกี้
ไม่ม
ไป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 
ี
แอดฟรีเคครับ20 บาท
มาถูกทางเปล่าวะ โอ้โห
นั่งพักผ่อนหย่อนใจ
อะไรวะเนี่ย
แอดเนโกะคุณ 555,555
อะไรอ่ะ ลงได้ด้วยจริงลงจริงด้วย
สลบครับ อากลัว
เดินมั่ว
คุณกลัวสิ่งที่ไม่รู้ครับ
เสียวท้องจริง
เสียวท้อง
chapter 1จบละ ขาหักเหรอไม่หักไม่หัก
เย่ ขาหัก
เย้โหมืดตึ๊บเลย